ห้าสี่หนึ่งสี่วยี่สิบห้าตรวจสอบวสี่สิบหน้าศาลเจ้าพ่อเสือ ศูนย์สี่สี่หนึ่ง
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่
ห้าสิบหนึ่งสี่
วสิบที่เกิดเหตุพิกัดที่แน่นอนช่วงบริเวณเอ่อ เลยยูเทิร์นมาเล็กน้อยนะครับผมมุ่งหน้ากบินทร์บุรี เลยยูเทิร์นศาลเจ้าพ่อเสือมา
ห้าสิบหนึ่งสี่จุดที่เกิดเหตุ รับแจ้งพิกัดที่แน่นอนเลยอยู่เดินหน้าศาลเจ้าพ่อเสือเล็กน้อย จากเข้ากบินทร์บุรีรายละเอียดเพิ่มเติมศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สี่ห้า
ไม่มีใครควักผมเลยเมื่อกี้นี้
ผมโบกแล้วนะ ไปอย่างเดียวเลย เอาพี่เก็บของเขาก่อนก็ได้นะโทรศัพท์ผมมีเขา
อ่าเดี๋ยว โอ้โห เขา ล้มเองหรือยังไงครับ
ผมว่าน่าชนรถบรรทุกนะพี่เพราะไฟท้ายมันอยู่เนี่ย
อ๋อชนแล้วหนี
ไม่รู้ว่าคันนี้จะชนเขาหรือเปล่าเขาจอดหรือเปล่ารถบรรทุกอ่ะเพราะไฟท้ายมันอยู่ทั้งคู่เลย
คุณอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ คุณ เมาไหม ฮะ ไม่เมา
เอาดีๆอย่าโกหก
อย่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
โอ้ยปวดแขนโอ้ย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 
เป็นไร
ลุกไม่ขึ้น
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกลุกไม่ได้ เจ็บตรงอื่นไหม
ปวดท้อง
ฮะ
ปวดท้อง
ปวดท้อง
เออ โอ้ย
แขนขาขยับได้ไหม
ขยับไม่ได้
ฮะ
ขยับไม่ได้
แขนข้างนี้ขยับไม่ได้
ไม่ได้เลย
ข้างนี้ล่ะ
ไม่ได้เลย ขอโทษ
มันเป็นยังไงมันอ่อนแรงเหรอ
มันขยับไม่ได้เลย อ่อนแรง โอ้ย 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 โอ้ย
ห้าสี่หนึ่งสี่สัจจาเป็น
สัจจาห้าสี่หนึ่งสี่
ขอทราบว่าแปดเป็น
เบื้องต้นเป็นรถจักรยานยนต์ไม่ทราบชนิดเฉี่ยวชนนะครับผมแล้วหลบหนี บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายครับผมขณะนี้ยังถามตอบ พอจะรู้เรื่องนะครับผม แขนขายังขยับไม่ได้และมีแผลฉกรรจ์ช่วงบริเวณศีรษะ มีโลหิตไหลออกหูทั้งสองข้าง ว่าเจ็ดลูกข่ายเร่งรัดด้วยครับผมอยู่คนเดียว
ถามตอบบอกจุดที่เจ็บได้หรือไม่เป็น
อ่าบอกได้ครับผมและมีอาการเจ็บท้องด้วย
โลหิตไหลออกจากช่องหูทั้งสองข้างเลยถูกต้อง
ถูกต้อง
สองสองข้อความถึงฟังว่าเป็นศูนย์สองสองที่ที่ศูนย์สี่สี่แปด
ไม่
อยู่เฉยๆครับคุณ
ขอโทษ ปวดแขนเลย
ฮะ
พี่ครับป๋า
อะไรนะครับ
เขาจอดหรือเปล่า
ปวดท้อง
อืม ปวดท้องขวา
แน่นอน
อืม
ก็มาคนเดียวครับ มันมีพี่คนนั้นเขาว่าเขาได้ยินเสียงเขามาจากฝั่งนู้นเขาเลยกลับรถมาแล้วทีนี้ผมมาถึงพอดีผมก็เลยมาจอดโทรหา
อืม
ครับผม
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ พี่มีคอล่าไหมครับ
คอล่าไม่มีด้วย
เจ็บเจ็บ
น้องน้องอยู่อยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้ยเจ็บ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยน้องอยู่เฉยครับ
เอ่อ ใส่ใส่ถุงมือแล้วช่วยผมปิดแผลหน่อย
จุดประโภคเรื่องรัฐ ประชาสัมพันธ์โทรศัพท์ เรื่องรัฐที่มา ต่อไปก็เป็นจุดเกิดเหตุสิ่งสิ่งก็น่าแต่ที่เราเสีย
มันเป็นแผลฉกรรจ์นะครับผมเลยต้องปิด เห็นไหม
อ๋อแผลฉกรรจ์ลึกประมาณ สามเซน
บาดเจ็บมีบาดแผลแตกที่ศีรษะแผลฉกรรจ์ หิตไหลออกจากช่องหูทั้งสองข้างเบื้องต้น อย่างสอบถามตอบรู้เรื่อง
อ่ะ
อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือ ตัวศูนย์ศูนย์โรงพยาบาลศูนย์สองประชาสัมพันธ์อาสาสมัครมีเรื่องก็ได้เสียหน้าศาลเจ้าพ่อเสือ ผู้บาดเจ็บ
โอ้ยเจ็บ เจ็บ โอ้ย เจ็บ เดินไม่ได้ โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
เจ็บไหนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
น้อง น้องน้องอยู่เฉยๆครับน้องน้องอยู่เฉยๆครับ
โอ้ยเจ็บ
นอนลงอยู่เฉยๆ
น้องน้องอยู่เฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยครับ
เจ็บ
อ่ะพี่พันก่อน
อืม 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 อืม
โอ้อยู่
อืม อืม
แต่เลื่อนมันก็หยุดไหลนะ มีตรงที่เดียว
หูหูก็ไหลออกมันเลือดไหลหูไง
เออแล้วก็แทกแรง
อืม อืม อืม
พอแล้วครับมันทำยาก
โดนสิบล้อหรือว่าอะไรวะ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวพี่
อยู่เฉยๆ
เดียว
เล็กขวาไม่ได้ ขวาลุกลุกขึ้นขึ้นไม่ได้
เห็นไหมครับ
ลุกขึ้นไม่ได้ ขวาลุกขึ้นไม่ได้
ฮะ
ขวาลุกขึ้นไม่ได้
อะไร
ขวาลุกขึ้นไม่ได้
จะแก้ไขห้าสี่หนึ่งสี่สัจจะประดิษฐ์
จะห้าสามสาม
อ่า ขวาลุกขึ้นไม่ได้ ลุกขึ้นไม่ได้ อ่า
ปฐมพยาบาลสอบถามประวัติการเดินทางด้วยเป็น
อ่า
วแปด
น้องน้องบ้านอยู่ไหนรู้ไหมน้อง
อ่า
น้อง
อ่า
น้องตอบได้ไหมบ้านบ้านอยู่ไหนครับ
เออ
ฮะ
เออเออ
อ๋อ
เออเจ็บอะ เจ็บ
เจ็บตรงไหน
เจ็บขวา
ฮะ
เจ็บขวา
เจ็บตรงเอวเหรอ
ขวาขวา อ่าเจ็บขวา อ่า อ่า
ตรงไหนอยู่วะเนี่ย
ขวาเจ็บขวา อ่า
แขนหรือเปล่าครับแขนแขนแขนดูแขนข้างนี้นี่นี่
อ่า
แขนมันอ่อนๆนี่
ขวาขวาขวา อ่า ลุกขึ้นหน่อย อ่า
กรรไกรตัดเสื้อก็ได้มั้งครับ
โอ้ยเจ็บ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 
อ๋อแขนเหรอ
อ่า
ใช่ไหมครับ แขนไหมครับ
ขวา
เห็นไหมเอ็เขาเขาเขาขยับแขนขึ้นมาไม่ได้
อ่า
ระวังแขนเขา น่าจะแขน
ขวาขวา
แขนขวาใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ
เห็นไหมเขาขยับแขนไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่อยู่เฉยเดี๋ยวพี่พี่ดูให้นะ
โอ้ย
ก่อนนะอยู่เฉยก่อนเดี๋ยวช่วยดูให้
โอ้ย โอ้ย
บ้านอยู่ไหนดิ
อาสาสมัครวสิบ
อยู่อยู่แมค
มาจากไหน
น้องน้องอยู่แมคแมคโคร
ขวา
ไม่คุณมาจากไหน
ห้าสิบสี่ห้าสามสาม
กระบิน
ฮะ
กระบิน
อะไรนะ
กระบิน
กระบิน
ใช่
ห้าสิบสี่สี่
มาจากกระบิน
จะ
อ่า โอ้จุก
วสองจะ
แต่มีประวัติหรือไม่
ไม่มีเป็นคนพื้นที่ทำงานอยู่แมคโครกบินเดี๋ยว
แต่ ทำงานแผนกอะไรดิ
น้องอยู่แผนกอะไรแมคแมคแมคโครแผนกอะไร
คุณอยู่แผนกอะไร ฮะ รถ
แผนกอะไรนะ
รถว่างั้นมันมีเหรอ
แมคโครกบินอยู่ในแผนกใดเป็น
อ่า
จะถามถามถามต่ออ่ายังไม่ชัดเจนเปลี่ยนแต่เรียกแมคโครกบินแบบ
โอ้เจ็บ โอ้ยรถ
สองข้อความแจ้งอาสาสมัครในที่เกิดเหตุและรถรอเขต
อ่า
วสี่
อ่า
ส่วนอุปกรณ์ป้องกันในเบื้องต้นเซฟตัวไว้ก่อนสิ เบื้องต้น ผู้บาดเจ็บรับแจ้งวสี่ประจำที่แมคโครกบิน เบื้องต้นยังไม่ทราบแผนก ยังอยู่ในพื้นที่เสี่ยงศูนย์สี่ห้าหก อาจารย์ไม่ว่าศูนย์สอง ศูนย์สองหนึ่ง สามสี่สองสามสี่สองวันถึงที่ไหน พยาบาลศูนย์สองวสี่ที่เกิดเหตุ
เอาไม้ดามมา
ศูนย์สอง
ไม้ดามแล้วคอล่า
เข้าระบบลาได้เป็น กายภาพผู้บาดเจ็บจะมีอาการเป็นเช่นใด ทั้ง สองข้างยังไหลออกจากหูอยู่หรือไม่
ไหลไหล
สัญญาเป็น ศูนย์สี่ห้า
ใช่ใช่แขนแขนขวา ควร ควร โอเค
ใช่ใช่ถุงมือตามแขนครับ
เอากรรไกรพี่ตัดเสื้อเขาออกเลยได้มั้งเพราะว่าแขนข้างนี้ขยับไม่ได้เลย
มันนี่มีกรรไกรมา
กรรไกรอยู่เนี่ยอยู่ไหนไม่รู้วางอยู่แถวๆนี้แหละ
อะไรกรรไกรอ่ะตามแขนก่อน
อืม
ตัดแขนแล้วค่อยดาม
เจ็บมากพี่
ฮะ
เจ็บเลย
ไหนข้างไหน
เจ็บ
ข้างขวาครับข้างขวา
เจ็บมากๆเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวกำลังดูให้
ไม่ไหวแล้วเจ็บอ่ะ
โอ้ย พี่ตัดเสื้อออกดูก่อนครับเขายกไม่ได้เลยนะแขนข้างนั้นอ่ะ กรรไกรอ่าตัดออกก่อน
โอ้ยขวา
ตัดดูก่อน
ขวาเจ็บอ่ะไม่ไหวแล้ว
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
โอ้ย โอ้ยเจ็บยกให้หน่อย ยกเยกยกเยกขวาโอ้ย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  โอ้ย
เขากำลังช่วยอยู่เฉย
โอ้ย โอ้ย อืม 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 เออ เออ เออเออยกให้ได้
ผมนอนได้ไหมเนี่ย ปวดคอแล้ว
เดี๋ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ไหม
ไม่เป็นไรพี่
ไอ้ยกเอกยกเอก
อ๋อ
เจออะไร
รู้ว่าเปลี่ยนกับผมก็ได้พี่
ไม่เป็นไร
โอ้ยเจ็บอ่ะปวด
เห็นไหมแขนเขายกไม่ได้เลย
โอ้ยเจ็บอ่ะ
แขนแขนเบื้องต้นไม่ไม่เห็นอะไรนะ
มันน่าจะหักแหละเพราะว่ามันยกไม่ได้เลยต้องดูดู ดูให้หมด
เดี๋ยวให้ตัดต่อก็ได้
นี่เนี่ยนะ
เห็นไหมมันผิดมันเหมือนมันผิดรูปอ่ะ
เอาเอาดำเอา เอารับ
กรรไกรตัดขึ้นออกก็ได้ตัดอีกก็ได้ให้มันจำเลยพี่ กรรไกรผมมันโดน อันนั้นมา มาโดนกาตาช้างมา
โอ้ยเจ็บ
ตรงปลายน่าจะเข้ามั้งครับ อ่า
เอา เอาแล้ว เอา ใหญ่
โอ้ยเจ็บ เจ็บมากเลย อืม โอ้ยเจ็บอ่ะ โอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอ้ยเจ็บ เจ็บอ่ะ
พอตีไปเลย
โอ้ยเจ็บ
นี่อะไรสัมผัส
โอ้ย โอ้ย
ใส่คอล่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ครับกำลังช่วยกำลังช่วย
โอ้ยเจ็บอ่ะ โอ้ยเจ็บ
อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆ
ไปก็หลาย
ใส่คอล่าให้หน่อย
นี่กินหน่อยใส่เดียว
โอ้ยปวดขาโอ้ย
ฮะ
โอ้ยปวดขา
ปวดคอ
ปวดขา
โอ้
เอา
อ่ะ อ่ะ
ทำจริงต้องเอาเปไปข้างนู้นเด้เขาว่าเขาอันนั้น อ่ะหนึ่งสองสาม
อ้ายไม่ไหว
อะไร
ช่วยด้วย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งสองสาม เดี๋ยวขึ้นข้างบนนะ
ดึงขึ้นข้างบนครับหนึ่งสองสาม โอเค หมอน
อ่า เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยปวด
บอลพี
ปวดขาขวา โอ้ยปวดขาขวา โอ้ยปวดแขนโอ้ยอะไรโอ้ย
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
เอ้ยพี่อยู่เฉย
ปวดด้วย
อันนี้โทรศัพท์เขานะ
ๆใช่ครับโทรศัพท์เขา
โอ้ยปวดขา ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว
อยู่เฉยๆพี่อยู่เฉยๆเจ็บตรงไหน
ปวดขา แขน
จะแขนหรือจะขาเนี่ย
แขน
แขนก็แขนสิ
เอาขาเรามา
โอ้ยปวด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 
เมื่อย เอาแขนเข้าเข้าด้วยเออ
ปวด โอ้ยปวด
ห่างนะประมาณสัก สามเซน
อาการที่ผม
แจ้งเขาว่า หักเลยนะ
เพิ่มเพิ่มตึงแขนด้านขวา
อ่า หัก
ที่เหลือพี่แจ้งหมดแล้วนะ
อ่า อืม
เอายกขึ้นถึงที่เลยนะ
เอาเลย
มาอันทั้งสองข้างเดี๋ยวผมเอาคนเดียว
ไปอาดีก่อน
หนึ่งสองสามอ่ะ
พยาบาลศูนย์สองประจอบ
เอาไปอยู่นะ
พยาบาลศูนย์สองประจอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าสามสาม
ข้างนี้ทำไมมันไม่ขึ้น ไปไปไป
ห้าสามสามช่วงนี้พยาบาลศูนย์สองจะทำการออกแล้วเดียวเลย
แจ้งให้ครบนะ หูไหลเลือดออกหูทั้งสองข้างและเก็บท้อง แขนด้านขวาหัก
สองอะไร
แล้วก็โวยวาย เป็นระยะ
เหมือนเมาอ่ะ
ผมถามเขาว่าเขาไม่เมานะ <laughs>
เจ็บเป็นทีมันก็จะเปิด
อาจารย์พยาบาลศูนย์สอง พยาบาลศูนย์สอง
สัญชาตญาณมาดีนะ
อาจารย์สายอะไร สองหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์แปด
เจ็บ เอกสารอะไรเขามีไหม
อะไรนะครับไม่มีครับ
เอกไม่เห็นยัง พวกกระเป๋ากระเป๋าเขาไม่มีใช่ไหมมาตัวเปล่า
มีแต่โทรศัพท์ครับผม ไปกับตัวเขาแล้ว
โทรศัพท์ใช้ได้อยู่ไหม
ในรถไม่มีเอกสารเลยเหรอครับ
ก็ยังไม่ได้ตรวจสอบ
เห็น
เพราะมันมันเขตเมืองเก่าด้วยผมก็มาดูด้วย
ทำงานอยู่แมคโครครับ
ตอนแรกเขาแจ้งมาฝั่งโน้น ผมก็ถามไปถามมาโอ้เลยมาเรื่อย เขาใส่หมวกกันน็อกเหรอ
ไม่เห็นนะครับอ๋ออ๋อ
แต่ทีนี้ใส่หมวกกันน็อกยังเจ็บขนาดนี้เลยหรือหลุด
ไม่น่าใส่ครับเพราะว่าหน้าผากแตกเป็นแผลฉกรรจ์เลยแล้วก็เลือดออกทั้งสองข้าง
ก็ยังว่าอยู่ แล้วมันมีรอยไฟท้ายรถไม่แน่ใจว่าเขาเฉี่ยวหรือรถเขาจอด มามืดๆไฟท้ายรถใหญ่อะ เพราะเรามาก็ยังไม่มีใครใช่ไหมมีแต่รถ
มีแต่รถอ่าพวก
เขามาช่วยเปิดไฟ
รถใหญ่ๆอะครับที่เขาจอดกัน
ช่วยเปิดไฟ
ในการของสายการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บชายหนึ่งรายในจุดเรวสี่สิบก็ได้ศาลเจ้าพ่อเสือ ซึ่งบริเวณยูเทิร์นขามุ่งหน้ากบินทร์บุรี จุดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ถูกรถไม่ทราบชนิดเฉี่ยวชนและหลบหนี บาดเจ็บชายมีบาดแผลฉกรรจ์ช่วงบริเวณศีรษะ แขนขวามีอาการทางกระดูกรู้สึกบริเวณตัวลำคอกบินทร์บุรี ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ อาสาห้าสาม เพิ่มเติมสายตรวจน้องสี่วสิบดำเนินการจอยอผู้บาดเจ็บ เก็บไว้ที่ตู้น้องสี่ จากเพิ่มเติมสายตรวจน้องสี่วสิบที่เสด็จดำเนินการนำ
สเปรย์พี่หน่อยดิ
อันนี้ของผมนะครับอ๋อ
จักรยานยนต์ผู้บาดเจ็บเก็บรักษาไว้ที่ตู้
ตรงหัวตีนเลยไม่มีเปรย์หรอก
น้องสี่รับทราบโดยจุด ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์
เอาอีกไหม
สี่หนึ่งสามหก สามสี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่ง